สวัสดีครับผม Firenze ครับ
สวัสดีครับผม Firenze ครับ
เอามารับข้าวไปด้วย
นี่มาสัมภาษณ์ภาคสนามครับ
อ้าว
ครับ วันนี้เรื่องงานวันนี้ครับวันเกิดบิ๊กบอสของเรา ติ เมื่อเราได้ข้าวแล้วเราต้องมาเอากลับครับ
รอครับรอครับ
นี่ฮะ
มาในพิธีมาพิธี
นี่ มันคือไก่ครับ เป็ด ไก่เป็ดไก่เป็ดเป็ดไก่ครับ มีกุ้งครับ
เอ๊ะไม่ทำนะช้อนอ่ะ พี่จูดอ่ะเรียกพี่จูดนี่ครับ
ดูไม่กินจะบอกไม่หิว
ผมผมผมขอขอขอดูก่อนขอดูที่ติดรูปจนครบก่อนผมก็กิน
เอามาเอาข้าวก่อนเร็ว
อร่อยมาก
เอาข้าวมาเติม
อ้าวกินอะไรเนี่ย
หลังไม่ติดไม่ แพ้แล้วพี่
เอ๊ะผมจะโทรไปข้างบนเรียกน้องนี่
มาเอาด้วย
พี่พี่จูเดินเดินยืนตรงบันไดแล้วตะโกนเรียกเฮ้ยอ่ะ
พี่
มีกีตาร์มาดิ
เออกีตาร์กีตาร์
Happy Birthday เล่นเป็นป่ะ
เป็น
พี่ถือซื้อมาถือไว้เท่ๆไว้เนี่ย
Happy
แต่นะครับ นี่มันข้าวมันไก่สิงคโปร์วะเนี่ยมี
ข้าวมันไก่บุญทรงเกียรติซอยทองหล่อ
นี่ครับ มีถั่วงอกครับ
ไฮโซมาก
ข้าวสวยด้วยนะ พี่ใช่ไหมคะ
พี่หมีมาพี่หมีมา พี่หมีมาแล้วครับ
นี่ครับเขามีโกมีไก่คนนี้เป็นจานข้าวเปล่าเลย ทำไม่ดีก่อน นะครับมานะครับมา
ตักได้
ครับพี่บีครับ บุญตรงเกียรติทองหล่อ ข้าวมันไก่ พี่กินส่วนของตูนให้ตูนไม่กินกุ้ง
ครับ
โอเค
เฮ้ยผมผมให้กันแล้ว
อะไรอ่ะ
ลอง
อันนี้แน่นอนน้ำจิ้ม
หลังจากที่พี่ไปยิ้มเราได้ไก่แล้วครับ
อันนี้น้ำจิ้มไก่
เพราะว่ามาตามล่าน้ำจิ้มต่อครับ
น้ำจิ้มไก่
เราดูว่าเขาจะเอาไก่ไปกินที่ไหนครับ มาเอาตัวเดียวพี่
อันนี้เป็ดครับ
บอกมาให้
เขาเรียกว่า เย็ก
เออครับ
เย็ก ถ้าถ้าหนังเขาเรียกอะไรเย็กเป็ด
มากเลย ป่าพริกอ๋อมีอันเดียวมันน้องตาย เผ็ดมากมากเลย
น้องตายไปจังหวะมากตามนี้นะ ตัดทำมา
แดกเยอะนะของ ใครอ้วนแล้วกินน้อยๆยังไม่เห็นกินเลยเนี่ย
งานมาก่อนไหม
โอ้ย
โอ้ย
ถีบ
นั่นแหละนั่นแหละ
บึ้ม
ผมขอตัว B ตัว O ตัว N ตัว U ตัว S พี่ หมดแล้ว
เป็นคนเที่ยงตรงมาก
กะให้ดี
เอาไม้โปมาเลย
กลังเท่ากันให้
ตอนนี้เป็นการตัดเค้กนะครับ ก็สังเกตดูที่ มีตัดเค้กเป็นพลาสติกครับกำลังค่อยๆเฉือนเนื้อเค้กครับที่เป็นช็อกโกแลตนะฮะ ตอนนี้เข้าไปครึ่งเรียบร้อยครับผ่านไปแล้วสามสามสามโชว์แล้วนะฮะนี่ไปการอัดยู ผ่าครั้งที่สี่ครับพี่ติเขาเลือกที่จะผ่าทีละครึ่งทีละซีกนะครับ จากที่สองครั้งแรกนี่เขาเล่นทีเดียวหมด เป็นการผ่าเค้กที่สวยงามมากเลยเคยเห็นมาเลยนะครับ
การเฉลี่ยที่ดีสุด
สองสามสี่ แปด
ยอดครับ การผ่าเค้กให้ได้มาตรฐานนี้ก็เปรียบเสมือนการทำงานที่เที่ยงตรงนะฮะ เป็นคนที่มีความยุติธรรมนะครับนี่ฮะสังเกตจากการผ่าเค้กนะฮะ เคยได้ยินแต่สุภาษิตว่าเละเป็นโจ๊กครับแต่ตอนนี้เห็นครับเละเป็นเค้กครับ
แรกๆมาก็ดีอยู่นะ
อย่างนี้ต้องจับคู่เลยจับได้กี่คน พี่ตีต้องจับคู่เลย
ถูกต้อง
นี่ครับ หนุ่มหล่อต้องคู่กับสาวสวยเป็นเรื่องธรรมดาครับ
เอาดิ ตกลงมันเกิดใครเนี่ย
เกิด
โอเค
เอาเหรอ
ก่อนจะเกิดสงกรานต์เดี๋ยวสาดเค้กก่อนเลย ราคาให้ได้เลยพี่
ยังอยู่ครับยังอยู่
อยากเล่นเลย
เฮ้ย
ไอจีเก้าเก้า
อุ้ยอร่อยอร่อยแต่ต้องแบ่งชิ้นน่ะไม่แบ่งเค้ก